ตอนนี้กำลังไปส่ง เอ่อ ไปส่งน้ำมันอยู่ปั๊มปตทเจ็ด อยู่ ปั๊มบางแคหนึ่งกับปั๊มบางแคสองอยู่ถนนกาญจนาภิเษก แถวแถวบางแคแหละ สองปั๊ม เนี่ยกำลังออกไปตอนนี้สองทุ่มกว่า คืนวันที่ยี่อ่า เมื่อนี้เป็นคืนวันที่ หกเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่าทำงานอยู่ กูดทีมเอ็นเตอร์ไพรส์ขับรถ สิบแปดล้อน้ำมันน้ำมันใส อ่า อ่าตอนนี้กำลังฮอดไอ้ มหาชัยเมืองใหม่กำลังเข้ามหาชัยเมืองใหม่ ขับรถอ่า เบอร์ห้าหนึ่งห้า ทะเบียน ทะเบียน เจ็ดหกหกเจ็ดสองห้า รถพ่วงน้ำมันพืช แซงไปน้ำมันพืชหรือน้ำมันใสวะ ตอนนี้แล่นอยู่ ถนนพระรามสองอยู่ ครับผม